สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นัดปราบอาจารย์ปู่ นักสู้หลายๆคนนะครับ ก็เรียงหน้ากัน อยากปราบอาจารย์ปู่นะครับ คราวนี้นักสู้ภูพานพบอาจารย์ปู่นะครับ มาชมนักผู้สู้ภูพานจะเป็นยังไงนะครับ ฝีมือตามที่เทสดูแล้วก็โอเคครับ กระดานที่หนึ่ง นะฮะ ตอนที่ ตรวจสอบดูหรือว่าตอนที่ ทดสอบก็โอเคนะครับ ฝีมือของนักสู้ภูพาน ในสนาม ทดสอบนั้นแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าสนามจริงเป็นยังไงนะครับ มาดูครับ อาจจะเป็นสนามซ้อม เป็นสิงสนามจริงเป็นหมูก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ชมนะครับ กระดานที่หนึ่ง เล่นกับอาจารย์ปู่นี้ไม่ใจร้อนนะครับ อาจารย์ปู่พาเดินช้าๆนะครับ เดินช้าๆมีหลักการ นะ ใครเพ่นพ่านเดินผีผามโดน กินแหลกเลยนะครับ แต่คราวนี้อาจารย์ปู่ก็ อาจารย์ปู่เหมือนจะเพียงพล้ำแล้วนะครับ ซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นยังไงนะครับ ระดับอาจารย์ จะแก้ปัญหาได้ไหม มาถึงขั้นนี้แล้วคงแก้ยากนะครับเนี่ยก็ต้องกิน นักสู้ภูพานก็ต้อง กินฮอตไปนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้นักสู้ภูพาน จับ เดี๋ยวว่าจับประเด็นได้นะฮะ สามารถจับประเด็นได้แล้ว เห็นช่องทางที่จะจัดการ อาจารย์ปู่แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าฮอตนะ เข้าฮอตไปก่อน อาจารย์ปู่ก็หาทางเข้าฮอต แต่เส้นทางเข้าฮอตของอาจารย์ปู่นั้นหลังจากเข้าฮอตแล้วอุปสรรค ขวางทางอยู่ครับ นั่นคือ ฮอตจะถูก ฆ่านะครับฮอตจะถูกฆ่านี่ กระดานที่จะฆ่าฮอตมาแล้วนะครับ ตรงนี้ตาแนตาฆ่าฮอต ไปแล้วครับฮอตอาจารย์ปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว กระดานที่หนึ่งกระดานที่หนึ่งนี้ก็ ก็ต้องยกให้ นักสู้ภูพาน ดูอาจารย์ปู่จะลงยังไงนะครับ ดูไปก่อน อืมให้กินฟรีโอ้โห อืม ไม่มีทางไปแล้วนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ก็เป็น นักสู้ภูพานนะครับ ขึ้นนำอาจารย์ปู่หนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง อาจารย์ปู่บางครั้งก็พลาดอย่างนี้แหละครับ บางครั้งก็พลาด ตั้งกระดานไว้ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นัก กระดานที่สองนี่เป็นอย่างไรมาดูครับ นักสู้ภูพานเขาตั้งใจมาดีไปศึกษา ยุทธวิธีของอาจารย์ปู่อย่างมากมายหรือว่ามานานนะครับ อืมเอาแล้วอาจารย์ปู่โดนแลกแล้วนะครับ โดนแลกแล้วก็ ไปสกัดเส้นทางที่จะขยับตัวออก ในปราการด่านหลังของตนเองนะครับอาจารย์ปู่ ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ไม่นำซ้ำก็คงจะมาถูกบังคับ นะครับ บังคับต้องปิดแล้วก็ บังคับให้ เข้าฮอตแล้วก็โดนกินสองโอ้โหอันนี้เป็นประจำนะครับ ลักษณะนี้ยังไม่ได้แก้ ตาลักษณะนี้อาจารย์ปู่ยังไม่ได้แก้นะครับเห็นหลายครั้งแล้ว คงจะต้องไปปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ทำให้เสียเปรียบใน รูปเกม รูปเกมเสียเปรียบนะครับลักษณะนี้ ถึงมี หมากมากกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ารูปเกม เสียเปรียบ จะเป็นยังไงครับอืมเพราะว่า นักสู้ภูพานเข้าฮอตเป็นตัวที่สองแล้ว นะเข้าฮอตเป็นตัวที่สองครับ อืม ลักษณะนี้ก็ กำลังจะเอาประสานนะฮะอาจารย์ปู่นะครับถูกแรก ถูกแรกแน่นอนนะครับอ่านะครับแลกแล้วก็ต้อง แลกค่าฮอตนะครับ เมื่อค่าฮอตแล้วสองตัวก็จะ ไม่สามารถผ่านเส้นกลางนี้ได้นะครับ ไม่สามารถผ่านเส้นกลางนี้ได้ ทุกคนนะครับถ้ามาอยู่ในจุดนี้นะรอดยากนะครับ ก็ กินไปให้จบๆไปนะอาจารย์ปู่นะครับอืม นักสู้ภูพาน นำห่าง สองศูนย์ ครับ มากระดานที่สามกระดานสุดท้าย ล่อเป้าอาจารย์ปู่แล้วคราวนี้นะครับ นักสู้ภูพานไปศึกษามาดี นะดูเกมซ้ำๆซากๆดูซ้ำๆอาจารย์ปู่ นะฮะเดินมาแล้วก็จะ แก้ไม่ค่อยได้นะครับ นี่อีก กระดานสุดท้ายนี้ก็ดูลักษณะจะคล้าย คล้ายกันนะครับ นี่มาเข้าปิ้งนะฮะเข้าเส้นทาง นักสู้ภูพานนี้ ไปศึกษายุทธวิธีนี้มาดีนะครับ เห็นเหมือนหลายๆท่านหลายๆเซียนก็เล่นนี่ สู้กับอาจารย์ปู่นี่จะ ออกมาในลักษณะนี้อาจารย์ปู่ก็ มา ตาที่สิบห้ามากินก็โอ้ แย่แล้วครับ ต้องหลบให้ นี่ครับ ท่านใดที่มาเล่นกับอาจารย์ปู่ถ้าเจอ รูปเกมเช่นนี้ก็คงจะจัดการอาจารย์ปู่คล้ายกันนะครับ ค่าฮอตเรียบร้อยแล้วอาจารย์ปู่จะไปไปไหนต่อนะครับคราวนี้ อืม นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม หมากฮอตมหาเก้า นะครับได้จัดไว้เป็นคลิปเพื่อ ต้อนรับพี่น้องที่มาให้กำลังใจนะฮะมาเป็น แรงเชียร์แรงใจคอยชี้แนะ นะครับ อืมครับอาจารย์ปู่ก็จะเข้าฮอตแต่ว่า หมากฮอตสองตัวของนักสู้ภูพานนี้รอดักอยู่แล้ว อืมนะครับเข้ามาดักฆ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปไหนนะครับ ไปไหนก็ไม่ได้สกัดครับ อาจจะให้กินกินไปหมดไปแล้วครับแล้วออกมาก็โดน ไล่กินฟรี อืมไล่กินฟรีแล้วนะครับไม่รู้จะไปไหนก็ต้องให้กินฟรี ตัวหนึ่งนะครับ แล้วตัวอีกตัว อืม นะครับก็ จบนะครับสำหรับ อาจารย์ปู่ในแมตช์นี้นะครับ นักสู้ภูพานชนะใสสะอาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ